หล่อๆแบบนี้ชอบไหมครับ นี่คือเจ้าตัว Civic FC นะ แล้วเป็นตัว RS ด้วยทุกคนหล่อๆแบบนี้นะฮะโลโก้ RS แบบจัดเต็มเห็นไหม นี่คือโลโก้ RS นะฮะข้างๆ Honda แบบนี้นะครับโอ้ยนะครับตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะ เพราะว่าติดรถอีกคันหนึ่งแต่จะบอกถึงความหล่อของเขานี่คือให้ feel เหมือนเราขับแลมโบเลยครับผมเห็นไหมสวยๆแบบนี้ไฟหน้านะครับเป็น Full LED ด้วย ข้างล่างมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ2ที่ให้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ล้อแม็กอัลลอยด้วยสวยๆนะ ให้ดูภายในกันก่อนนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้าง จุดโดดเด่นของเจ้าตัว RS นะครับ ตัวนี้เห็นไหม push start มีมาให้พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมตัวนี้นะครับมี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับ ก็คือ Paddle Shift คืออะไรครับผมตัวนี้สามารถใช้เป็นปรับเกียร์ได้ด้วยนะ นอกจากเป็นตัวรถอาจจะเป็นเกียร์ออโต้แล้ว ยังมี Paddle Shift นะครับผมนะฮะสามารถแบบเหมือนกับรถแข่งให้ feel นะครับแลมโบเลยเดี๋ยวให้ดูจริงๆอ่ะมาเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูก่อนนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างนี่นะครับให้ feel เหมือนขับแลมโบจริงๆนะครับผมโอ้โหโคตรหล่อทุกคน นี่ฮะ ตัวกล้องหน้านะครับผมนะฮะก็มีมาให้กล้องหลังก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัว RS เขาจะพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาจะมีกล้องด้านข้างก็คือจะเป็นกล้องฝั่งผู้โดยสารเนาะเวลาเราเลี้ยวก็คือกล้องเขาจะทำงานจะขึ้นมาให้ แต่ฝั่งคนขับจะไม่มี เพราะว่าเราสามารถ ดูกระจกข้างๆได้แบบ สบายๆเลยนะครับ ตัว Paddle Shift เนี่ยก็คือสามารถแบบเหยียบ เปลี่ยนเกียร์เนาะอันนี้คือสามารถใช้แบบขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลย เวลามีการขึ้นเขาสูงๆนะครับ สามารถแบบเป็นเกียร์1เกียร์2อย่างนี้ได้หมดเลยนะ อันนี้คือข้อดีของรถที่มี Paddle Shift นะครับผมตัวนี้ก็นอกจากเกียร์ออโต้แล้วก็คือสามารถปรับโหมดให้เป็นเกียร์ธรรมดาได้ โดยการที่เราสามารถถอนเกียร์ลดเกียร์นะครับ ผ่านนิ้วมือเราได้เลยนะครับ มีทั้งหมด 5 เกียร์นะ คือตัวนี้จัดเต็มมากๆนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม push start เนาะ แล้วก็นะครับตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าหรูหราหมาเห่าจริงๆนะครับผมนะฮะพวงมาลัยก็คือสามารถ control ด้วยเสียงได้นะครับผมตัวนี้ระบบแอร์ระบบเครื่องเสียงจัดเต็มนะครับผมให้ feel แบบนี้เลยทุกคนนะครับเหมือนขับแลมโบจริงๆนะครับผม เรื่องออปชั่นนะไม่ต้องพูดถึงครับคันนี้จัดเต็มอย่างแน่นอน เป็นรถซีดานที่ เครื่องเสียงแบบ กระหึ่มนะฮะตัวนี้เห็นไหมดู ผู้โดยสารบ้าง เนี่ยฮะนั่งสบายมากนะครับแอร์หลังมีให้นะฮะไม่ต้องกลัวร้อนนะครับผมเห็นไหมสวยๆก็มีนะครับผมโอ้โหจัดเต็มแบบนี้ทุกคนเห็นไหม คือจริงๆถ้าขับไปเทียบกับแลมโบแยกไม่ออกนะคันนี้สวยมากนะครับผมสปอยเลอร์ด้านหลังผมก็มีมาให้นะครับผมสวยๆนะเห็นไหมโลโก้ RS จัดเต็มนะครับผม สวยๆเฮ้ยลืมให้ดูอย่างหนึ่งไปนะครับผมดูรถมือสองต้องดูโครงสร้างนะครับผมให้ดูโครงสร้างซะก่อน โครงสร้างจะเป็นยังไงบ้างนี่โอ้โห เม็ดอาร์คเรียงครับตรงนี้เห็นไหม รถไม่เคยโดนชนมานะครับผมตรงนี้เห็นไหมโอ้สวยๆแบบนี้เลยฝุ่นไม่มีด้วยนะแต่อย่างนี้ฝุ่นไม่มีหมดเลย สวยๆแบบนี้นี่ฮะอย่าลืมนะคันนี้ออกใหม่ป้ายแดง1.2 ล้านครับ วันนี้มาหาผมแบงค์10ด้วย600,000อ่ะ สวยๆเลยนะครับผมได้ตัว RS เอาไปขับหล่อๆแบบนี้นะครับผมเห็นไหม นี่ โอ้ย นะครับเห็นไหมโครงเดิมนะฮะนี่คือโครงรถหมดเลยนะทุกคน นะฮะสวยมากครับเนี่ยหาสภาพสวยๆแบบนี้นะครับผมนะฮะนอกจากป้ายแดงก็มีที่สามเหลี่ยมออโต้นี่แหละครับนี่สวยๆเลยนะนี่ ให้ดูบ้างว่าข้างหน้าจะสวยขนาดไหนครับ นี่นะครับตัวนี้บอกไว้ก่อนว่า จัดเต็มเลย โอ้ยทุกคนครับนี่คือรถมือสองครับผมแต่ดูเครื่องยนต์ก่อนว่าใหม่มากนะครับผมนะฮะตัวนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมให้ดูตรงน็อตด้วยนะครับตัวนี้น็อตไม่เคยขันด้วยนะอะไหล่ไม่เคยถอดนะนี่ นะครับรับประกันนะครับโครงสร้าง3ปีเลยนะครับของผมไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวไฟไหม้กอไม้ไม่มีถ้ามีผมรับซื้อคืนเลยเต็มราคานะครับผมนี่คือสโลแกนของสามเหลี่ยมออโต้ครับแล้วก็ทำแบบนี้มาโดยตลอดนะฮะ ใครที่อยากขับแลมโบในงบ 600,000 นะแต่นี่ไม่ใช่แลมโบครับนี่คือเจ้าตัว Honda Civic FG ครับถ้าสนใจนะครับผมแอดมาคุยได้ที่ @popk หรือโทรมาที่เบอร์ 0837943017 สายฟ้าสามเหลี่ยมออโต้นะครับรับคันหล่อๆแบบนี้ไปขับสักคันบอกไว้ก่อนว่าสาวมองสาวก็เหลียวนะครับผมนะฮะไปที่ทำงานก็หล่อนะครับผมนะฮะจะขับเที่ยวก็เท่ถ้าสนใจทางมาเลยอย่าลืมแคปหน้าจอนะครับผมนะฮะคนซื้อรถแสนคนแชร์รถหมื่นแล้วเจอกันครับสำหรับเจ้าตัวคันนี้ฝากให้ด้วย